สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีตุลช่วง 16 ถึง 31 กรกฎาคม 2568 เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีตุลค่ะ ช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ปลายเดือนนี้นะคะ ดาวอังคารนะคะ คือดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วยนะคะ จะได้ย้ายตำแหน่งมหาจักรนะคะ คู่รักครอบครัวอาจยังไงนะคะ คู่ก็อาจจะมีเรื่องราวดีๆ หรือคู่จะส่งเสริมนะคะ หรือระหว่างคุณกับคู่อาจจะมีในเรื่องของ 1 การร่วมกันการจัดการในเรื่องของบ้าน นะคะ การปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงบ้านได้ การจัดการเอกสารธุรกรรมการเงินด้วยนะคะ การเงินไปเกี่ยวข้องกับบ้านได้ทั้งนั้นเลยค่ะนะคะ บ้านอสังหาอะไรประมาณนั้นได้ หรือคุณจะมีโอกาสมีโชคทางการเงินเช่นกัน เงินที่ได้มาแบบปุบปับ หรือเงินที่ได้มาแบบที่ไม่คาดคิดได้ไหมก็ได้ด้วยนะคะของชาวราศีตุลเพราะช่วงนี้ชาวราศีตุลเนี่ยเด่นมากๆในเรื่องของงานด้วยนะคะ เด่นมากๆนะคะ โชคเงินโชคงานนะคะ ในเดือนครึ่งเดือนหลังเนี้ย นะคะ ส่วนความรักเนี่ยชาวโสดช่วงนี้จริงๆแล้วมีโอกาสความรักนะ แต่บางทีคุณจะรู้สึกว่าอยากจะโลกส่วนตัว ได้ด้วย รวมไปจะถึงอาจจะเป็นรักที่แบบว่าปกปิดปิดบังซ่อนเร้น รักส่วนตัวได้ รักแบบส่วนตัว รักแบบแอบชอบได้ เขาแอบชอบเรา เราแอบชอบเขา รักที่ปกปิด อะไรแบบนั้นนะคะ ส่วนคนที่มีปัญหาความรักเนี่ย นะคะ อย่างเช่นที่กล่าว ปลายเดือนนี้ดาวอังคารจะย้าย ต่อให้ได้เป็นตำแหน่งมหาจักรแต่ดาวอังคารสถิตภพวินาศ ไปเล็งดาวเสาร์ก็ต้องควรระวังมากๆในเรื่องของความรักนะ ระวังการแตกหัก ระวังข้อพิพาท ระวังปัญหาต่างๆนานา ระวังเหนื่อยเพราะความรักนะคะ แล้วก็ที่สำคัญการเปลี่ยนแปลงนะการเปลี่ยนแปลง ย้อนกลับมาในเรื่องตำแหน่งคู่รักครอบครัว คู่รักครอบครัวก็ระวังนิดนึงด้วย ระวังนิดนึงรวมไปจนถึงทุกท่านก็ระวังนิดนึงในเรื่องของสุขภาพร่างกายของเครือญาตินะคะ ด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าชาวราศีตุลความรักของคุณค่ะ ครึ่งเดือนหลังจะเป็นยังไงบ้าง นะคะ เรามาดูกัน ชาวตุล โอกาสอะไรเนี่ย ชาวราศีตุลจะทำบ้านไหม หรือแฟนของคุณเนี่ยมีโครงการมีความคิดอยากจะทำอะไรหรือเปล่า อันนั้นก็ได้นะ คะ รวมไปจะถึงตัวตนของคุณค่ะนะคะ ตัวตนของคุณเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างภายในองค์กรภายในการทำงาน ซึ่งเกิดโชคเกิดโอกาส รวมไปจะถึงคุณและแฟนอาจจะมีโครงการมีความคิด นะคะ เจ้าของธุรกิจได้ ธุรกิจอสังหาได้ ทำบ้านเช่าได้ซ่อมปรับปรุงบ้านได้นะคะ ตรงนั้นด้วย ช่วงนี้ เจรจาพาทีซื้อขายต่างๆนานารับทรัพย์รับเงินโดยเฉพาะใครที่ต้องทำงานต่างถิ่นใครที่แบบว่า ติดต่องานที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกลอะไรอย่างนั้นน่ะแล้วก็ชาวราศีตุลเนี่ยจริงๆแล้ว ใครจะซื้อจะขายบ้านช่วงนี้ก็มีโอกาสด้วยนะ คะคู่รักครอบครัวจะมีโชคนะคะเนี่ยโชคร่วมกันได้ นะโชคร่วมกันหรืออาจจะเป็นอารมณ์ธุรกิจได้เป็นธุรกิจต่างๆนานา นะคะแต่ภายในบ้านระวังนิดนึงนะ อาจจะมีใครบางคนที่อาจจะมีในเรื่องของการรักษาสุขภาพเป็นการจงใจรักษาหรือไม่จงใจรักษาก็ได้จะมีในเรื่องของสุขภาพเข้ามาเกี่ยว นะคะช่วงนี้โดยเฉพาะตั้งแต่ปลายเดือนนะตั้งแต่ปลายเดือนอาจจะมีค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกาย ได้ด้วยนะคะ หรือไม่ก็ค่าใช้จ่ายบ้านหรือจะต้องเอาเงินเก็บออกมาลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งล่ะ คู่รักครอบครัวก็ได้นะคะ ในช่วงของครึ่งเดือนนี้ จะเอาเงินเก็บออกมาลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวอันนั้นก็ว่ากันไป นะคะธุรกิจเขาเรียกว่าธุรกิจทางเลือก ใครที่แบบว่าเปลี่ยนงานมานะคะใครที่เปลี่ยนงานมาแล้วเนี่ยก็คือโอกาสงานมาค่ะใครออกงานมาเรียบร้อยแล้วก็คือโอกาสงานเช่นกัน นะคะตรงนี้แล้วก็อย่าลืมว่าครึ่งเดือนนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะเขาได้ตำแหน่งมหาจักรในตำแหน่งการงานด้วยซึ่งจะมีความสำเร็จในสิ่งที่คุณเริ่มต้นมาในสิ่งที่คุณทำมานะคะรวมไปจนถึงการทำอะไรใหม่ๆก็ได้และดาวอาทิตย์ไปเล็งอะไรโชคไปเล็งอะไรไปเล็งพันธุโชคบ้านได้นะจะซื้อจะขายบ้านได้หมดทั้งนั้นเจ้าบ้านทำบ้านเป็นที่พักอะไรอย่างนั้นชั่วคราวอะไรก็ว่ากันไปบ้านโชคบ้านเช่าอะไรแบบนั้นได้แล้วก็ชาวราศีตุลก็อาจจะหมายถึงช่วงนี้ก็อาจจะมีในเรื่องชีพจรลงเท้าไปเกี่ยวข้องกับการงานด้วยนะคะของชาวราศีตุลส่วน ช่วงนี้จะมีโชคด้วยนะชาวตุล น่าจะมีโชคด้วยค่ะ แล้วก็ ยิ่งปลายเดือนนี้ดาวประจำตัวของคุณเข้าสู่ภพลาภะ นะปลายเดือนก็ตั้งแต่ 27 กรกฎาคมด้วยโชคต่างถิ่นแดนไกลโชคเงินทางไกลโชคเงินในอากาศอาชีพทุกอาชีพอาชีพฟรีแลนซ์ต่างๆนานาช่วงนี้การเงินเจรจาพาทีอะไรก็แล้วแต่ก็มีโอกาสการเงินค่ะนะคะและดาวการเงินก็คือดาวอังคารเช่นกันนะได้ตำแหน่งมหาจักรคุณอาจจะมีเงิน เรียกว่าเงินแบบไม่คาดคิดก็ได้รวมไปจะถึงจะลงทุนทำอะไรอ่ะคู่รักครอบครัวจะลงทุนทำอะไรจะบุกเบิกอะไรต่อไปนี้ความรับผิดชอบใหญ่มันตามมานะคะงานระยะยาวงานหนักๆงานเหนื่อยๆมันตามมาอยู่แล้วนะคะตรงนั้นน่ะแต่ก็ส่งผลดีให้กับชาวตุลด้วย ชาวตุลอาจจะมีค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับการทำบ้านถ้าไม่ใช่ค่าใช้จ่ายการทำบ้านนะชาวตุลอาจจะมีในเรื่องการจัดการในเรื่องของสินทรัพย์ทรัพย์สินนะคะเอกสารต่างๆนานาสินทรัพย์ทรัพย์สินต่างๆนานาทรัพย์เก่าทรัพย์ที่ทรัพย์ทางได้ทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะของชาวราศีตุลส่วนชาวราศีตุลในบางคู่ก็จะมีเกณฑ์การเดินทางชีพจรลงเท้าเดินทางไปไหนก็ได้ของคุณเองอ่ะคือลักษณะไม่ใช่การเดินทางแบบปกติอ่ะไม่ใช่การเดินทางแบบโอ้โหไปทำงานกลับบ้านไปทำงานกลับบ้านไม่ใช่นะคนเรามันเดินทางทุกวันอยู่แล้วนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางอาจจะมีในเรื่องของการไปกราบไหว้มูเตลูขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยได้นะคะแล้วก็ชาวราศีตุลใครรอผู้หลักผู้ใหญ่รอข่าวดีกับผู้หลักผู้ใหญ่ เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริม นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมด้วย นะของชาวราศีตุลโอเคความรับผิดชอบอะไรเหนื่อยๆต่อไปนี้มันจะเริ่มต้นแล้วนะคะความรับผิดชอบที่มันใหญ่ๆแต่มันแลกมาด้วยอะไรแลกมาด้วยโอกาสโอกาสมันคือโอกาสแห่งความสำเร็จค่ะนะคะ อันนี้คือเน้นในเรื่องของงานเลยโดยเฉพาะใครออกงานใครเปลี่ยนงานมาใครว่างงานก็ต้องได้งานนะคะใครว่างงานก็ต้องได้งานทางเลือกละ ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก เหนื่อยนะ ยิ่งปลายเดือนนี้ไปแล้วอะนะคะบางท่านก็จะเหนื่อยกับความรัก นะคะบางท่านก็จะรู้สึกว่าที่ผ่านมา เราที่สุดแล้วก็ได้หรือความอึดอัดอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาหรือคุณจะอึดอัดหรือเขาอึดอัดก็ว่ากันไปมันเป็นความอึดอัดและในบางท่านมีในเรื่องข้อพิพาทต่อกัน ข้อพิพาทตรงนี้อาจจะหมายถึงใครที่อดทนทนอยู่หรือใครที่แบบว่าห่างกันมาแล้วสิ้นสุดสถานะพฤตินัยแล้วแต่มันยังมีอะไรในเรื่องของนิตินัยพัวพันกันก็อาจจะมีในเรื่องข้อพิพาทต่อกันในช่วงจังหวะนี้นะคะมันเป็นจุดเปลี่ยน นะคะมันเป็นจุดเปลี่ยนรวมไปจนถึงชาวราศีตุลคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาต้องการการเปลี่ยนแปลงใครที่คบกันเป็นแฟนเฉยๆนะ การห่างเหินได้การมีอะไรปกปิดปิดบังซ่อนเร้นได้ นะแต่ถ้าเป็นเรื่องของการปกปิดปิดบังซ่อนเร้นเนี่ยยังไงเสียคุณก็รับทราบเปิดไพ่ออกมายังไงคุณก็รับทราบนะคะเดี๋ยวบางคนบอกว่าทำไมพูดก่อนไพ่เปิดอีก ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะก็ไม่เข้าใจ ว่า อาจจะด้วยมือแม่นมั้งนะคะตรงนั้นอะอะไรต่างๆนานาที่ปกปิดปิดบังอะไรต่างๆนานาที่อึดอัดอะไรต่างๆนานาที่คับข้องใจที่รู้สึกว่าตังหงิดตังหงิดอะอารมณ์มันจะรู้สึกแบบนั้นแล้วคุณก็จะรับทราบด้วยนะคะตรงนี้นะนี่คือฝั่งคุณทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าฝั่งเขาจะเป็นยังไงบ้าง นะคะ ยิ่งช่วงปลายเดือนก็ต้องประคับประคองกันไปให้ดีๆนะ เพราะว่าบังเอิญว่าอังคารเล็งเสาร์ด้วยอะ ดาวอังคารดาวเสาร์มันคือดาวสงครามดาวปะทะอะดาวแตกหักอย่างเงี้ย เหนื่อยกับคู่บางทีก็แตกหักได้ เหนื่อยกับแฟนบางทีก็แตกหักได้ ทางเลือกใหม่ค่ะ โอเคเขาอาจจะมีใครก็ตามที่เป็นความทางเลือกใหม่ที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นคุณ นะที่เขากำลังพัฒนาหรือเขาพัฒนามาก่อนที่คุณจะรับทราบก็ได้ นะอาจจะเป็นหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาต้องการทางเลือกใหม่เองเขากับคุณอาจจะมีอะไรที่ส่วนที่สุดทางกันวิวาทะต่อกันในเมื่อทะเลาะกันในเมื่อไม่เข้าใจกันความคิดเห็นไม่ลงรอยกันฉันก็ไปมีทางเลือกใหม่ของฉันดีกว่าไหม อารมณ์ประมาณนั้นก็ยังได้ค่ะนะคะแล้วก็ที่สำคัญถ้า เยอะไปกว่านั้นก็คืออะไรเขามีคนอื่นปกปิดคุณน่ะ ตรงนี้ที่เขาไปให้ค่าไว้อยู่อะ แล้วก็ ต่อให้คุณรู้สึกต่อให้คุณรับทราบ เขาจะทำแบบนี้ใครจะทำไม <laughs> เขาจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงอ่ะใครจะทำไมนั่นคืออารมณ์ความคิดของเขา รวมไปถึงต่อให้คุณตอนนี้แค่ทะเลาะกันเฉยๆไม่มีเรื่องราวการปกปิดปิดบังรู้สึกเวลาเขาทำอะไรเขาค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเองก็ได้หรืออารมณ์ประมาณว่าเขาไม่อยากจะเหนื่อยต่อก็ได้เขากับคุณพยายามกันมาทั้งคู่เรามองว่าพยายามกันทั้งคู่ในเมื่อพยายามกันทั้งคู่เนี่ยเอ๊ะเขามีทางเลือกใหม่ดีกว่าไหมดีกว่าจะต้องมานั่งเหนื่อยพยายามกันต่อไป นะคะเพื่อทางเลือกใหม่อาจจะมีแบบว่าเข้ากันได้ดีกว่าเหมาะสมกันมากกว่าไปด้วยกันรอดมากกว่านั่นแหละค่ะคือความคิดของเขาตอนนี้ นะคะแต่ถ้าคุณเป็นหนึ่งในคอลเลกชันปกปิดปิดบังซ่อนเร้นหรืออยู่ในสถานะที่เขาปกปิดคุณ จะให้เขามาชัดเจนกับคุณ ไม่ได้ค่ะ no สน no care ค่ะ นะคะเพราะเขามีคนอื่นอยู่แล้วไหมอ่ะเนี่ยมันขึ้นมาให้แบบนี้ นะคะ คือจะให้เขามานั่งชัดเจนกับคุณหรอคบกันไปแบบนี้ดีกว่าไหม อารมณ์ประมาณนั้นหรือจะมองในมุมกลับต่อให้ปัญหาความรักคุณกับเขาคบกันคบค้าดูใจกันมายาวนานแต่ณวันนี้สภาพจิตใจของเขาอ่ะมันแปรเปลี่ยนไปแล้วเขาก็จะรู้สึกได้แล้วว่าเรากับเขาเขากับคุณอาจจะเข้ากันไม่ได้ก็ได้เขาอยากจะต้องการทางเลือกใหม่เองก็ได้นะคะเนี่ยคือประเด็นแต่ไม่ว่าเขาจะต้องการทางเลือกใหม่หรือเขากับคุณอยู่ในสถานะที่คุณปกปิดปิดบังซ่อนเร้นหรือเขาไปมีคนอื่นมาก่อนหน้านี้เขาต้องการจบ เขาต้องการตีตัวออกห่าง และใครก็ตามที่เคยอยู่กินกันเป็นครอบครัว นะคะ ก็เชื่อว่าต้องมีข้อตกลงต่อกัน หรือคุณรอคอยข้อตกลงจากเขาแต่เขาปฏิเสธไม่ตกลงกับคุณหรอ ถ้าปฏิเสธไม่ตกลงก็หมายถึงอะไรมีในเรื่องผลประโยชน์ไหมล่ะการเงินการทองไหมอะ ของคุณกับเขาอะนะคะ มาดูแนวโน้มนะชาวราศีตุลเป็นยังไงบ้าง แนวโน้มค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย โอ้โห อาจจะเป็นเพราะว่าแบบนี้หรือเปล่าอาจจะเป็นเพราะว่าแบบนี้ ว่าระหว่างคุณกับเขาอะ คุณอาจจะจ้องจับผิดเขาเกินไปไหมคุณอาจจะทวงถามอะไรเขามากเกินไปไหมหรืออารมณ์ประมาณว่าเขาต้องการเอกเทศอะเขาต้องการอิสระเขาต้องการแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ สบายตัวสบายใจ อารมณ์ประมาณนั้นหรือเปล่าอารมณ์แบบว่าอยากจะเป็นตัวของตัวเองอะนะคะอันนี้ก็ได้ด้วย นะคะแต่พอเรื่องมันเกิดอย่างนี้ก็กลับกลายเป็นทางเลือกใหม่ได้รวมไปจนถึงคุณจะรู้สึกได้อะคุณจะรู้สึกได้ก็ได้ค่ะว่า เขาต้องการไปมีทางเลือกใหม่แล้วเราไปรับรู้เรียบร้อยแล้วเราไปส่องเขาเห็นบนโลกโซเชียลโลกออนไลน์แล้วแพลตฟอร์มต่างๆเขาไปคุยกับคนอื่นแปลกๆนะคะอันนี้คุณก็รับทราบได้เช่นกัน ต้องบอกกันนะว่าชาวราศีตุลเรื่องตรงนี้อาจจะเป็นคุณเป็นผู้กระทำได้นะคะไม่ใช่จะเป็นจะต้องเป็นฝั่งเขาฝั่งเดียว ใครที่เป็นผู้กระทำคุณก็ไปสลับตำแหน่งกันเอาเองค่ะใครที่เป็นผู้ถูกกระทำ ที่เข้ามาฟังราศีตุลก็ไปสลับตำแหน่งกันเอาเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็จะรู้สึกว่ามันมีเรื่องราวปกปิดปิดบังซ่อนเร้นมีในเรื่องของการไม่ซื่อสัตย์มีในเรื่องของการผิดศีลธรรมมีในเรื่องของความลุ่มหลงความเสน่หามันเกิดขึ้น นะคะตรงนั้นน่ะแต่คุณกับเขาเนี่ยก็จะมองแค่ว่าคุณรู้สึกว่าวันนี้ไอ้สิ่งที่คุณเคยคาดหวังมาเนี่ยมันลิบหลี่เต็มทนละมันไม่มีทางออกไปมากกว่านี้หรือมันไม่มีทางแก้ไปมากกว่านี้บางท่านก็อาจจะเว้นระยะห่างเฉยๆก็ได้ นะคะลองให้อิสระต่อกันอยู่นั่นคือทางแก้ของคุณก็ได้ค่ะตอนนี้คุณกำลังคิดก็ได้ว่าก็ลองให้อิสระต่อกันดูนะเป็นทางออกเผื่อมันจะมีอะไรที่ดีขึ้นก็ได้นะคะตรงนี้ แล้วก็อะไรอีกล่ะการอารมณ์ใครที่อยู่ด้วยกันก็อารมณ์เหมือนคนต่างคนต่างอยู่อย่างต่างคนต่างอยู่อย่างเงี้ย ก็ คือเขาจะทำอะไรก็ปล่อยเขาอารมณ์ประมาณนั้นเผื่อไปรอดเผื่อผ่านพ้นได้ นะคะ เนี่ยมันมีฝ่ายใดคุณรู้สึกได้ว่าเขาต้องการอิสระ หรือตรงนี้คุณเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งล่ะเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งกับการอึดอัดที่เขาต้องนั่งคอยจ้องจับผิดคุณคอยถามทวงถามอะไรคุณอย่างเงี้ยคุณต้องการอิสระไหมล่ะ นะมันสลับกันตรงเนี้ย นะคะและที่สำคัญมันคืออะไรล่ะมันคือกำลังมีคนอื่นเข้ามาด้วยอ่ะ การพัวพันอย่างเงี้ย นะคะหรือถ้าไม่มีก็ต้องการอิสระเพื่อทางเลือกใหม่ ถ้าเขากระทำคุณคุณก็รับทราบได้ถึงเวลานี้ก็ถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องเกิดการตัดสินใจสักอย่างหนึ่งแล้วในเรื่องของความรัก นะคะ ก็ให้ค่าก็ให้ค่าแหละแต่ในเมื่อคุณค่าของเขาหรือเขาไปให้ค่ากับคนอื่นเราจะทำอะไรได้ล่ะมันก็ต้องให้เวลาน่ะนะคะมันรู้อยู่แล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงอ่ะมันก็ต้องปล่อยช่วงเวลานี้เลยผ่านไปมันไม่สามารถทำอะไรได้แก้อะไรได้นั่นคือบางท่านนะคนของคุณเขาพัวพันคนมีตำหนิด้วยไปพัวพันคนมีเจ้าของด้วยไปหรือไปพัวพันแบบว่า บางทีอาจจะหมายถึงการไปพัวพันคนมีตำหนิจริงๆนะคะตรงนั้นน่ะ แต่ที่สำคัญต่อให้คุณอยู่ในวัยแค่20 30 20กว่า30กว่า มันก็ไม่ได้ถึงขั้นขนาดว่าอู้ไปพัวพันคนมีตำหนิหรอกแต่ก็หมายถึงอะไรก็หมายถึงมันเป็นในเรื่องของความอยากได้ใครมีความอยากจะมีทางเลือก นะคะการอยากจะมีทางเลือกมันไม่ได้มองว่ามันไม่ได้เกิดจากปัญหามันเกิดจากปัญหาก่อนหน้านี้แล้วปัญหาก่อนหน้านี้มันไม่มีอิสระต่อกันไหมปัญหาก่อนหน้านี้มันอึดอัดต่อกันไหมปัญหาก่อนหน้านี้มันจ้องจับผิดต่อกันไหมมันเป็นแบบนี้นี่แหละ หรืออารมณ์ประมาณถ้าความรักไม่ดีต้องการพื้นที่ส่วนตัวล่ะ ก็ได้ค่ะ นะคะต้องการพื้นที่ส่วนตัวต้องการอิสระไม่ชอบความวุ่นวายไม่ชอบความก้าวก่ายอะไรอย่างนั้นถ้ารักไม่ดีก็ทางเลือกใหม่ มา ดูแนวโน้มฝั่งเขากัน ชาวตุล แนวโน้มฝั่งเขากันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างชาวราศีตุลคนคนนั้นของคุณ โอ้โห ตอนนี้ถ้าเขาต้องการอยากจะเป็นตัวของตัวเองปล่อยเขาไปก่อนเถอะ ถ้าใครทะเลาะกันอยู่นะ เพราะยิ่งดึงดัน ยิ่งดึงดัน มันจะไม่มีอะไรที่มันดีขึ้นนะคะถ้าใครทะเลาะกันอยู่ เพราะเขาต้องการการเป็นตัวของตัวเองเขาต้องการอิสระรวมไปจนถึงใครก็ตามที่ความรักที่แบบว่า มันยากที่จะไปต่อนะคบกันอย่างเงี้ยมันมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันอิ่มตัวกันทั้งคู่อ่ะมันจืดจางกันทั้งคู่เขาก็ต้องการทางเลือกใหม่ค่ะแนวโน้มของเขา นะคะต้องการทางเลือกใหม่รวมไปจนถึงทางเลือกใหม่ที่เขาปกปิดคุณก่อนหน้านี้เพราะเขาพอใจจะเป็นแบบนี้ รวมไปจนถึงพอใจที่จะใช้ชีวิตอิสระพอใจที่อยากไม่อยากจะแบบว่ามีความรับผิดชอบอะไรใดๆก็ได้ นะคะต่อให้คุณเคยอยู่กินกันกับเขาเขาก็รู้สึกได้ไหมว่าคนของคุณเขาต้องการอิสระ เขาต้องการการเป็นตัวของตัวเองเขาไม่ต้องการอะไรที่แบบว่าต้องการมาต้องมานั่งรับผิดชอบอะไรมากมาย นะคะตรงนั้นด้วยต่อให้คุณเคยอยู่กินกัน ส่วนบางท่านก็ ถึงจุดอิ่มตัวจริงๆ นะบางท่านถึงจุดอิ่มตัวก็ต้อง ห่างๆกันบ้างนะคะถ้ารู้สึกว่าความรักช่วงนี้มันตึงๆเราก็ต้องห่างๆกันบ้างหรือปล่อยให้อิสระกันบ้างมีเวลาเหรอ มีเวลาเธอไปเที่ยวของเธอเราก็ไปเที่ยวของเราบ้างนะคะมันก็จะได้แบบว่าเผื่อมันจะสบายใจบ้างแต่ตรงนี้ไม่ ในบางคู่จะไม่ ในบางคู่ห่างกันมาแล้วเพราะเขาต้องการทางเลือกใหม่ นะคะ และเขาก็อาจจะกำลังไปสานสัมพันธ์กับทางเลือกใหม่อยู่ โดยที่เขาสนอะไรคุณไหมเขาสนอะไรคุณไหมล่ะคุณจะติดต่อคุณจะคุยกับเขาคุณจะแชทหาเขาเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกเขาเห็นข้อความคุณนะถ้าใครแชทหาเขาเห็นนะแต่เขาไม่สนใจ แนวโน้มคืออะไรการเปลี่ยนแปลง หลายๆท่านการเปลี่ยนแปลง และหลายๆท่านถ้าเขายังดึงดันจะเป็นแบบนี้อยู่ มีเกณฑ์เปลี่ยนแบบชัดเจนมากๆนะคะมีเกณฑ์เปลี่ยนแบบชัดเจน ก็เลยมองแค่ว่าถ้าใครแค่ว่ามีปัญหาเนี่ยปล่อยกันอิสระบ้าง ลองให้เขาไปทำอะไรตามอำเภอใจดูซิ นะคะลองดูบ้างแต่ถ้าคู่ไหนแบบเกณฑ์แบบว่าแรงมากละ เขาไม่สนใจหรอกค่ะ การตัดสินใจของเขาคือการเอาตัวรอด เพราะเขาต้องการทางเลือกใหม่เพราะบางท่านบอกแล้วว่าจุดอิ่มตัวแล้วมีคบกันยาวๆ1 ปี 2 ปี 3 ปี 6 ปี 7 ปี อิ่มตัวเหลือเกิน เปลี่ยน เบื่อหน่ายหมดใจ อารมณ์ประมาณนั้น มาดูบทสรุปค่ะ ชาวตุล ชีวิตนี้ต่อไปนี้ฉันจะดูแลตัวเองได้ อารมณ์ประมาณนี้เลยอะ แต่บางท่าน ก็คิดว่าเขาคือคนที่ใช่จริงๆนะคือคนที่มีคุณค่าของคุณเองอะ และคืออารมณ์ประมาณว่าฉันไม่เคยฉันมีเขาคนเดียวในใจอย่างเงี้ยฉันจะไปแบบว่า จะไปอิสระกับใครล่ะบางท่านก็คิดแบบนี้นะคะบางท่านแต่สุดท้ายท้ายสุดต่อให้คุณคิดแบบนี้วันข้างหน้าคุณก็อาจจะรู้สึกว่า เขากับเราเราพยายามทุกอย่างเพื่อเขาจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาไม่เห็นมีอะไรที่มันดีเลยนะคะไม่เห็นมีอะไรที่มันดีเลยแล้วก็ ใครที่คาดหวังว่าจะชัดเจนนะ ตอนนี้กลายเป็นว่าต้องมานั่งทำใจกับตัวเองว่า มันคงยากจะไปต่อจริงๆมันทุกข์มันเป็นความรักที่มันเป็นทุกข์มันเป็นความรักที่มันไม่ได้โอ้โหค่อยๆพัฒนากันนี่มันเป็นความรักที่เดินถอยหลังอะเดินถอยหลังคุณอะนะคะมันยื้อกันไปยื้อกันมาอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็หลายๆท่าน ถ้าคุณเป็นตัวจริงบางท่านมีข้อพิพาทต่อกันด้วยนะคะชาวตุล ข้อพิพาทตรงนี้ก็คือในเรื่อง นิตินัยนิติกรรมได้หมด นะคะได้หมดด้วย อ่ะทีนี้ ส่วนใครที่อยู่กินกันนะ ถ้าแค่ทะเลาะกันเฉยๆอะนะ ถ้าแค่ทะเลาะกันเฉยๆอะ ขอดูก่อนมันเป็นเรื่องอะไรอะ ถ้าแค่ทะเลาะกันเฉยๆมีทางออกไหม คุณทะเลาะกันเพื่อผลประโยชน์เหรอ ฮะ หรือทะเลาะกันเรื่องของคนอื่น รอคอยจังหวะนิดเดียวเองอะถ้าทะเลาะเล็กๆน้อยๆอะปัญหาปล่อยผ่านมันไปบ้าง ยกตัวอย่างอะ เวลาเขาเข้าสังคมเขาติดต่อสังคมเขาไปติดต่อคนนู้นคนนี้ นะคะหรือเขาต้องไปคุยกับเพื่อนอะไรแบบนี้ ปล่อยผ่านเลยไปบ้าง หรือปล่อยปัญหาปล่อยวางปัญหาบ้าง ถ้าใครแค่ทะเลาะนะ อย่าดึงดัน อย่าจ้องจับผิด ไม่ต้องไปสืบไม่ต้องไปส่อง ดีที่สุด นิ่งๆ ผู้แพ้วันนี้ผู้ชนะในวันข้างหน้ายังได้เลย พยายามอดทนไป นะคะทำงานทำการของเราไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันน่ะในวันข้างหน้า อันนี้คือสำหรับคนที่แบบว่า ไม่เข้าใจกันดึงดันกันเฉยๆนะเอาชนะกันเฉยๆนะคะตรงนั้นน่ะ ใครที่เป็นคู่ต่อกันเนี่ยมันก็ เขาเรียกว่าถ้าจะแบบว่าให้เวลามันทำงานก็แล้วกันปล่อยผ่านเลยไปบ้างแหละ ถ้าต่างคนต่างยังมองเห็นคุณค่าของกันและกันอย่างเงี้ย นะคะประคับประคองกันไปอย่างเงี้ย ก็ผ่านพ้นได้ค่ะนะคะก็ผ่านพ้นได้ นั่นคือวิธีแก้ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง มีเวลาเป็นโอกาสมีเวลาวันหยุดยาวเป็นโอกาสพากันไปเที่ยวพากันเดินทาง นะคะยิ่งใครอยู่ด้วยกันน่ะ บรรยากาศเบื่อๆบรรยากาศเก่าๆมันเดิมๆซ้ำๆซากๆก็พากันไปเที่ยวค่ะ ออกบ้านไปเลยค่ะไปไหนก็ได้น่ะเป็นช่วงจังหวะเนี่ยให้ปรับความเข้าใจกัน นะคะ คนโสด ทำไมคนโสดอารมณ์เหมือนคนที่ไม่ค่อยจะเปิดใจเลยอะฮะอารมณ์เหมือนคนโลกส่วนตัวอารมณ์เหมือนคนที่แบบมีอดีตอะไรหรือเปล่าเนี่ย ฮะ เหมือนคนอารมณ์มีอดีตเลยอะ มันเงาตามตัวเป็นเงาในใจอยู่น่ะ ส่วนบางท่านน่ะ อาจจะมีคนแบบชอบคุณนะหรือคุณแบบชอบใครอ่ะถ้าคุณแบบชอบใครอ่ะ ดูก่อนนะดูดีๆไว้ก่อน บางท่านแอบชอบเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างนั้นก็ยังได้ หรือมีคนแอบชอบก็ได้แต่ก็ต้องให้ดูไว้ก่อนค่ะหรือคุยกันไปเรื่อยๆหรือคุณมีคนเข้ามาคุยจริงแต่คุณยังไม่คาดหวังอะไรหรอก และอารมณ์ของคุณช่วงนี้คุณก็ไม่ได้โฟกัสความรักเอาซะเลย โฟกัสงานเงินอย่างเดียวเลยค่ะชาวราศีตุลชาวโสด ความรักมีเข้ามาก็คุยกันเป็นส่วนตัวภายในส่วนตัวลับๆลึกๆนะคะคือไม่กระตกกระตากคุยกันไปเรื่อยๆอารมณ์ประมาณนั้นได้ แต่ส่วนบางท่านจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการพบรักต่างถิ่นแดนไกลนะคะมีเกณฑ์นะคะในเรื่องของการพบรักรักทางไกลได้หมด รักมาจากการติดต่อธุรกิจกิจการการงานอย่างเงี้ยได้ คนที่มีความแตกต่างค่ะตอบมาให้แล้วเพราะบางท่านเปลี่ยนงานย้ายงานไง บางท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงถึงขนาดเปลี่ยนถึงขั้น ย้ายจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งอย่างเงี้ยย้ายที่อยู่อาศัยอย่างเงี้ย แล้วก็ชาวราศีตุลถ้าไม่เปิดใจความรักช่วงนี้คุณโฟกัสของานละ ฉันอยากจะทำละฉันอยากจะบุกเบิกฉันอยากจะทำอะไรสักอย่างคุณไม่ได้ทำงานองค์กรถ้าคุณทำอิสระก็หมายถึงคุณต้องการทำอะไรเกิดขึ้นสักอย่างหนึ่งในความคิดของคุณงานใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆรับผิดชอบอะไรที่มันใหญ่ๆอยากจะเปิดร้านเปิดอาหารเปิดร้านคาเฟ่ร้านเครื่องดื่มร้านบริการร้านอะไรของคุณก็ว่ากันไป นะคะสำหรับคนที่ เพราะว่าอาชีพของคนเราอ่ะทุกอาชีพเลยอ่ะมีตั้ง108,900แน่ นะคะตรงนี้ฟรีแลนซ์ต่างๆนานาเนี่ยก็น่าจะโฟกัสในเรื่องของงานเงินจริงๆส่วนบางท่านจะได้คนไกลคนมีตำหนินะคะของชาวราศีตุล แต่ก็ยังเป็นความรักที่มันยังไม่ชัดเจน ดูดาวอังคารด้วยไงดูดาวอังคารเนี่ย เข้าสู่ภพวินาศบางทีมันเป็นความรักที่ซ่อนเร้น หรือความรักแบบคุยกันแบบส่วนตัวส่วนตัวคนอื่นไม่รู้เรื่อง แล้วก็บางท่านไม่เปิดใจกับความรักเลยค่ะ คนโสดบางท่านเนี่ย แล้วก็อีกหนึ่งเรื่อง มีคนเข้ามาคุยหรือไปชอบใครอะดูด้วยนะ เช็คก่อนนะคะ เช็คก่อน แล้วก็หลายๆท่านก็อาจจะหมายถึงอะไรเอ่ย โสดนะ หลายๆท่านก็จะมีเก่าเข้ามาด้วยนะคะ ไม่รู้ใครอะแต่เป็นคนเก่าได้ มีโอกาสเหมือนกันไม่ใช่ไม่มี คนเก่าๆเพื่อนเก่าๆเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ได้หมด เนี่ยคนเก่าๆไม่รู้ใครอ่ะ แบบห่างกันไม่นานมากแล้วเพื่อนเก่าอย่างเงี้ยอยู่ดีมาเจอกันอย่างเงี้ยคนรู้จักเก่าอยู่ดีมาเจอกันอย่างเงี้ยก็ได้ นะคะอยู่ดีก็ทักทายกันหรืออยู่ดีเจอกันหรืออยู่ดีมาบอกชอบ หรืออารมณ์อ่อนไหวอารมณ์คิดมากอารมณ์ไปคิดถึงเก่าๆก็ได้หมดทั้งนั้น แล้วก็ ใครที่แบบว่าคาดหวัง อยากจะมีรักทางเลือกใหม่หรือคาดหวังหรือไปชอบใครบางคนอยู่หวังชอบใครบางคนคุณก็เป็นคนอารมณ์ของคนเหมือนคนแอบหวังแอบชอบอะนะคะแอบหวังแอบชอบก็ยังไม่ได้แสดงตัวตนอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะมีเป็นเขาก็ได้นะที่มาแอบหวังแอบชอบคุณอยู่นะ คะหรือในเชิงแบบไหนต่อหน้ากับเป็นกัลยาณมิตรเป็นมิตรภาพ ลึกๆต่อหน้าก็เป็นเพื่อนไงลึกๆแอบชอบอะไรอย่างนั้นอ่ะอันนั้นก็ได้ด้วยของชาวราศีตุลแล้วก็คือเก่า เก่าและไกลเข้ามา มีเก่าเข้ามาด้วยนะ เพื่อนเก่าเพื่อนแก่อะไรได้หมดนะคะ แล้วก็ชาวตุลรู้สึกว่าช่วงนี้หลายๆท่านจะเดินทางด้วยนะเนี่ย มีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะ หรืออาจจะต้องหมายถึงการได้ไปทำงานไกลบ้านอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะนั่นก็คือโอกาสรักทางเลือกแต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจนไปถึงไหนไงนะคะในช่วงจังหวะนี้ก็คิดว่ายังไม่ได้ชัดเจนไปถึงไหน นอกเหนือจากบางท่านโอ้โห เจอคู่ดีๆไปเลยอย่างเงี้ยเปลี่ยนแปลงเจอคู่ดีๆไปเลยเจอคู่มีความมั่นคงอย่างเงี้ยเจอแฟนมีความมั่นคงอย่างเงี้ยก็ดาวพฤหัสไม่ใช่ดาวอังคารเป็นมหาจักรด้วยอ่ะเจอคู่เจอแฟนที่มีความมั่นคงความสำเร็จในชีวิตการงานนะคะบางท่านก็จะได้เจอไม่ใช่ไม่ได้เจอ นะคะ โอเค นะคะความรักชาวโสดความรักมาจ้าอยู่ที่คุณค่ะเพราะบางท่านโลกส่วนตัวสูงสูงช่วงนี้หรือไม่ค่อยอยากจะเปิดใจก็ได้หรือมีเข้ามาก็จริงแต่เหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าฉันก็ขอพื้นที่ safe zone ของตัวเองอะนะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้นะชาวโสดโอเคน่าจะประมาณนี้ค่ะ10 กว่าวันสั้นๆค่ะความรักนะคะมีตัวเลือกเข้ามาให้คุณได้เลือกบางคนก็อยากจะเลือกก่อนนะบางคนก็ยังไม่พร้อมชัดเจน แล้วก็บางท่านก็แบบว่า อารมณ์ ฉันอยากจะมีเลือกได้ไหมได้อารมณ์แบบว่าฉันไปเพ้อฝันปรุงแต่งอะไรของตัวเองก็ว่ากันไป นะคะอยากจะมีรักที่แบบว่าโอ้โห รักส่งเสริมอันนั้น นะคะรักส่งเสริมได้หมด นะคะแล้วก็สำคัญก็คือใครที่อยู่ในเจนเยอะแน่นอนอยู่แล้วแหละ คนมีตำหนิได้ และบางท่านอาจจะเป็น ความรักที่แบบว่ามาจากสายธุรกิจของคุณเองก็ได้ นะคะหรืออาจจะมาจากมิตรภาพ นะมิตรภาพก็เข้ามาส่งเสริมกันได้เช่นกันค่ะบางทีเพื่อนกันนะแอบชอบแอบชอบกันอย่างเงี้ย ทำอะไรร่วมกันมันก็รู้ตัวแล้วว่าเนี่ยต้องแอบชอบกันได้ทั้งนั้นนะคะแล้วก็ช่วงนี้ชาวตุลโลกส่วนตัวสูงจริงอีโก้สูงด้วย นะอีโก้สูงแล้วก็ช่วงนี้บางท่านก็แต่งกับงาน นะบางท่านก็อีโก้สูงมีเข้ามาก็ ไม่แสดงคำพูดปฏิเสธหรอกแต่แสดงท่าทีปฏิเสธก็มี นะคะตรงนั้นด้วยก็น่าจะประมาณนี้ค่ะ15วันสั้นๆนะคะของชาวราศีตุลโอ้โหช่วงนี้ครึ่งเดือนนี้ดาวเคลื่อนเดือนย้ายหลายดวงมากเลยแต่ชาวราศีตุลคุณกำลังจะมีโอกาสที่ดีๆนะคะโอกาสทั้งงานโอกาสทั้งเงินโอกาสทั้ง ผู้หลักผู้ใหญ่การได้เริ่มต้นกันได้ทำอะไรใหม่ๆเป้าหมายชีวิตโครงการใหญ่ๆบางท่านก็ได้จับงานใหญ่ๆนะคะหรือกำลังเริ่มต้นอะไรที่มันต้องรับผิดชอบอะไรที่มันใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันคือความสำเร็จอะนะคะมันคือความสำเร็จด้วยโดยเฉพาะดาวที่เป็นมหาจักรเนี่ย ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆนะคะแล้วก็ไว้ไปติดตามในคลิปอื่นๆกันต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ